สวัสดีครับ Community Herb ครับ วันนี้เรามีข่าวดีนะครับ มาแจ้งนะครับสำหรับท่านที่เดินทางมาที่หัวหินนะครับ มาใช้บริการที่ Green Wellness Clinic นะครับ สาขาหัวหินนะครับ ตั้งอยู่ในปั๊มบางจากนะครับหัวหินนะครับ ก็สามารถมาใช้บริการนะครับนำ Herb นะครับ มาแลก voucher ในการ service นะครับ เดินทางไกลนะครับ เหนื่อยไม่ล้านะครับ เรามาใช้บริการชาร์จคนนะครับ ก็คือสามารถที่จะใช้บริการเตียงนวดนะครับ แล้วก็เครื่อง TERAHERTZ นะครับ สามารถทำให้ผ่อนคลายและ relax มากเลยนะครับ แล้วก็ใช้บริการไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ สดชื่นมากเลย เราจะเดินทางกันต่อนะครับสำหรับแคมเปญดีๆนี้นะครับ ก็สามารถที่จะนำ Herb นะครับ มาแลกแคมเปญเหล่านี้ได้ด้วย voucher นะครับ เรียนเชิญนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ